สวัสดีครับวันนี้คือบรรยากาศยามเช้าสบายสบายฮะ อากาศกำลังดีนะ ตื่นเช้าก็ ชมธรรมชาติกันยามเช้านะเดี๋ยวน้าเล็กพาเดินเลาะชมสวนชาวบ้านสักนิดหนึ่งนะวันนี้เลาะชมสวนเทพมิตร
ช่องจิตในสารพีท่านจะได้เรียนรู้กับเรื่องราวที่หลากหลายไปกับน้าเล็ก อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนการลงคลิปใหม่ๆ
สวัสดีครับวันนี้เช้าเช้านะ บรรยากาศดีๆอากาศดีๆนะ เย็นสบายๆน้าเล็กพาเดินชมสวน ในแฟลต6ของเราหน่อยนะว่า สวนของเรานี้ปลูกต้นอะไรกันบ้างนะมีไม้ประดับอะไรบ้างนะ มี เดี๋ยวไปดูกันฮะ นี่แหละยามเช้าก็ มาดูสวนกันหน่อยนะ สวนของเทพมิตรเนี่ย ปลูก อันนี้บานชื่นนะก็ออกดอกแล้วนะนี่ บานชื่นเนี่ยก็ใช้เวลาปลูกประมาณสัก1 เดือนนะ ก็จะเริ่มเห็นดอกกันแล้ว ต้นก็จะค่อยสูงเรื่อยๆแตกกิ่งแตกก้านออกมาแล้วก็ออกดอกกัน เนี่ย แต่ว่าสิ่งที่สำคัญคือการให้ปุ๋ยให้น้ำนะ ต้องทั้งเช้าทั้งเย็นเลยเพราะว่าช่วงนี้อากาศมันร้อนมากๆ พาเดินดูใกล้ๆนะ ก็จะเริ่มแตกดอกแตกอะไรกันเนี่ยเริ่มเห็นกันนะ นี่เห็นไหมฮะเนี่ยแตกดอกแล้ว แรกๆต้นสูงประมาณสัก1 ฟุตเนี่ยก็เริ่มเห็นดอกแล้วแต่ว่าเห็นไหมฮะ เนี่ย ก็จะแตกกิ่งเนี่ยแตกกิ่งทุกกิ่งออกมาแล้วก็ ทุกกิ่งก็จะมีดอก แล้วก็แตกกิ่งเพิ่มเรื่อยๆนะ นี่คือสวนบานชื่นฮะ อีกโซนหนึ่งนะ โซนนี้ก็เป็น ทานตะวันนะ ดอกทานตะวันดอกทานตะวันสีเหลืองใหญ่ๆนะ นี่ อันนี้ก็ เพิ่งเริ่มลงไปประมาณสัก2 สัปดาห์นะแต่ว่าโตเร็วเหมือนกันฮะนะ จะใช้เวลาประมาณสักเหมือนกันพวกนี้ประมาณสัก40 วัน 30 วัน 40 วันก็เริ่มจะ แทงดอกกันแล้วนะแทงช่อดอกแล้ว แต่ตามมุมต่างๆนี่ก็นี่ดอก บานเช้าฮะดอกสีเหลือง สดชื่น เห็นอยู่ทุกเช้าเนี่ยบรรยากาศเย็นๆสบายๆฮะเดินชมสวน เทพมิตรเพลินเลยฮะ นอกจากจะปลูก ทานตะวันและยังมีอย่างอื่นอีกฮะนะ ก็ มี ดาวเรืองด้วยนะ มีดาวเรือง ดอกใหญ่ๆนะ ก็ปลูกแซมกันไปเรื่อยๆนะมีทั้ง ดอกเทียนนะ ดอกเทียนแล้วก็ ดอกบานชื่นนะนี่ปลูก ผสมปนเปกันไปนะ สวยๆงามๆนะ นี่แหละเทพมิตรผู้เสียสละนะเนี่ยปลูกต้นไม้หลากหลาย ก็เป็นหัวหน้าแฟด6เนี่ยนะ ตอนนี้เพิ่งเริ่มต้นเดี๋ยวคอยดูอีกไม่นานนะ จะได้เห็น ดอกสวยๆกัน มาโซนนี้ก็จะเป็น ทานตะวันเม็กซิโกนะทานตะวันเม็กซิกันนะ เนี่ย ให้ดูต้นแม่ของเขาเนี่ยต้นเนี้ยเนี่ย ก็ขยายพันธุ์ปลูกกันเนี่ยโดยใช้นี่แหละครับเนี่ย ฝักของเขาเนี่ย มีเมล็ดเต็มไปหมดละเนี่ยดอกสวยๆเนี่ยขนาดยังแกนๆก็ยังสวยเลยนะเนี่ย แล้วก็ปลูกผสมไปนะเป็น มีดอกเทียนด้วยนะ นี่แหละมีพื้นที่เล็กๆน้อยๆเราก็ นะ ปลูก ดอกไม้กันนะสวยงาม ริมทางนี้ก็เป็น ดอกเทียนฮะเนี่ยดูเทพมิตรก็ ไปขนเอา แบบใบไม้นะเพื่อมาคลุมดินเพราะว่า ดินมันจะร้อนมากนะ นี่ ต้อง คลุมตามโคนต่างๆเนี่ยโคนเนี่ยเห็นไหม เพื่อเวลารดน้ำมันจะได้ น้ำมันจะได้ระเหยช้านะ
แดดร้อนจัด
แดดมันร้อนจัด
โลกร้อนลองมายืนอยู่แค่3 นาทีรู้ว่าจะร้อนขนาด
นี่แหละครับ กว่าจะปลูกได้ให้สวยงามอย่างเงี้ยนะก็ต้องเนี่ยเสียสละเวลาขนาดนี้นะ เทพมิตรบอกว่าทั้งชีวิตสงสัยจะอุทิศให้กับต้นไม้ฮะ
ออกกำลังกายมากชอบมากกว่าต้นไม้นี่ลอง สุขภาพต้องมาอันดับหนึ่งครับ
นั่นแหละครับจิตใจแจ่มใสนะได้ออกกำลังกายเนี่ยถือว่าสุดยอดละเทพมิตร
ใช่สุขภาพคนเราเราต้องดูก่อนต้นไม้เป็นของนอกตัว ดูกับร่างกายคือ ของเรา
นี่ฮะ สวนของเราก็บรรยากาศอย่างนี้แหละฮะนะ อันไหนที่สามารถปลูกได้ทนทานนานก็จะให้ดอกตลอดนะอย่าง เนี่ย เรื่องไม้นาเนี่ยนะแล้วก็มีกล้วยไม้ก็ทยอยนะ ตัวนี้โรยไปนะ ตัวนี้ก็แทงขึ้นมาใหม่เนี่ยมี2ช่อละเนี่ย3ช่อ ก็คอยดูกันต่อไป แล้วก็โซนนี้ ยัง มีดอกของหงอนไก่อยู่นะ ก็ยังพอได้ชมกันอยู่นะ แม้จะโรยแล้วแก่แล้วก็ ยังโอเคยังสวยอยู่นะ เมล็ดของเขาก็จะร่วงลงไปเนี่ยแล้วก็เกิดใหม่อีกนะ หมุนเวียนกันไปนะ เนี่ย โซนนี้ก็ยังมีโซนดอกเทียนเพียบเลยฮะเนี่ย ก็เอา ไม้ที่อยู่ในแถวนี้เราละนะ ไม่ต้องไปซื้อหา เนี่ย ก็มาปลูกกัน เดี๋ยวโซนไกลๆเดี๋ยวพาไปดูว่ามันคืออะไร โซนนี้ก็ เปิดไปเป็น พืชบำรุงดินนะนั่นก็คือปอเทืองฮะ อันนี้ก็ให้ดอกสวยงามเหมือนกันนะ นี่แหละ ก็อีกไม่นานก็จะได้เห็นดอกสีเหลืองๆสวยๆเต็มไปหมดอะโซนนี้ อ่ะครับผมสำหรับคลิปนี้น้าเล็กก็เก็บมาฝากกันเพียงเท่านี้ครับผมครับขอบคุณครับที่ติดตามรับชมช่องกิตนัยสารพีชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กันนะผมสวัสดีครับ